สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ที่สนใจและก็ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับการเก็งข้อสอบนะครับของเราในวันนี้นะครับเราเก็งข้อสอบ Non-Farm ไว้ในเว็บของ Ausiris นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้อ่านตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปได้ทันทีนะครับหรือถ้าท่านต้องการรับนะครับข้อมูลทุกวันก็แอดเป็นเพื่อนกันทางไลน์ได้มีหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจบ้างนะครับก็ขอให้นะครับติดต่อกันเข้ามาในครั้งหน้าเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้ข้อมูลนะครับที่ถูกต้องและชัดเจนกับลูกค้าเข้าเรื่องกันครับ Non-Farm คืนนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยประมาณ 180,000 ตำแหน่งน้อยกว่าเดิมมากทีเดียวแต่ต้องดูตัวเลขประกาศนะครับถ้า มากกว่านะครับ 250,000 หรือ 60,000 ตำแหน่งเนี่ยมันจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยโดนทุบอีกครั้งหนึ่งในขณะที่นะครับถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่า 180,000 ตำแหน่งนะครับก็จะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นไปอีกล่าสุดนะครับ 1,312 นะครับมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้ต่อเนื่องเพราะตัวเลขคาดการณ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วอย่างไรก็ตามนะครับทุ่มครึ่งวันนี้ติดตามดูตัวเลขที่จะประกาศเป็นหลักครับ ราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับวันนี้ต้องแนะนำว่าถือทองกันมาพอสมควรตั้งแต่แถวแถว 1,305 เหรียญ 1,310 เหรียญหรือกระทั่ง 1,300 เหรียญวางขายกันบ้างครับ 1,330 เหรียญเป็นจุดที่ 1 1,340 เหรียญเป็นจุดที่2นะครับเพื่อราคาปรับตัวแพงขึ้นจะได้ตัดกำไรถือเงินสดเอาไว้นะครับในกรณีที่ราคาอ่อนตัวลงมานะครับมีเงินสดอยู่กับตัวสามารถซื้อได้ที่แนวรับแรกนะครับ 1,300 และ 1,285 เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้ตัวเลข Non-Farm นะครับและตัวเลขอัตราการว่างงานสหรัฐนะครับจำเป็นจะต้องติดตามเป็นอย่างมากเพราะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือ fed ในเดือนนี้ถ้าตัวเลขออกมาดีเป็นบวกส่งผลให้ตลาดแรงงานสหรัฐแข็งแกร่งจะส่งผลให้ US ดอลลาร์นะครับแข็งค่าเพราะ fed มีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ